เปลี่ยนร้านค้าเปลี่ยนชีวิต ทุกวันนี้ คุณซื้อสินค้าใช้ จากที่ไหนกันบ้างครับ แมคโครโลตัส เซ็นทรัลเดอะมอลล์ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือบิ๊กซี คุณเคยได้เงินคืนกันบ้างไหมครับ ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีร้านค้าที่ เมื่อคุณไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อสินค้าที่นี่ใช้ เขามีเงินคืนให้ด้วย คุณจะสนใจไหมครับ ซึ่งร้านค้าที่ว่านี้ เขามีระบบคืนเงินให้คุณ เมื่อคุณหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่คุณชักชวนมาซื้อสินค้าที่นี่ใช้ เขาจะมีการรวมยอด และมีระบบคืนเงินให้คุณดังนี้ครับ แปดพันเจ็ดสิบห้า บาทคืน สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คืน หกเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท คืน เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท คืน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คืน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดทั้งหมดนี้จะเกิดจากการสร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายผู้บริโภค หนึ่ง คุณแนะนำคนมา ห้า คน สอง สอนคน ห้า คนนั้นให้แนะนำคนมาอีกคนละ ห้า คน เท่ากับ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า คน สาม สอน ยี่สิบห้า คนนั้นให้แนะนำคนมาอีกคนละ ห้า คน เท่ากับ ยี่สิบห้าคูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สี่ สอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนั้นให้แนะนำคนมาอีกคนละ ห้า คน เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้า เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า คน รวมจำนวนคนทั้งสิ้น ห้า บวก ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ใช้สินค้าคนละพันบาท เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ คูณด้วยพัน เท่ากับ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ยอดใช้สินค้าทั้งกลุ่มของคุณก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท บริษัทจะจ่ายเงินคืนให้คุณ ทั้งกลุ่ม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คืน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดของคุณเท่ากับ เจ็ดแสนแปดหมื่น คูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท บริษัทต้องแบ่งเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนั้นให้ทีมงานของคุณด้วย วิธีแบ่ง ยอดทั้งกลุ่ม เจ็ดแสนแปดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท มาจากยอดใช้สินค้าของกลุ่มคนห้ากลุ่ม เพราะฉะนั้นเท่ากับ เจ็ดแสนแปดหมื่น หารด้วยห้ากลุ่ม เท่ากับกลุ่มละ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แต่ละกลุ่มจะได้เงินคืน ตามตารางนี้ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้กลุ่มแต่ละกลุ่มมียอด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือมียอด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คูณด้วยห้ากลุ่มเท่ากับ เก้าหมื่นสามพันหกร้อย บาท คุณจะเหลือเงิน โดยการนำ โบนัสเต็มก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย ลบด้วย เก้าหมื่น สามพันหกร้อย บาท เหลือเป็นเงินของคุณ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท ร้านค้าหรือบริษัทที่ว่านั้น จะเพิ่มเงินให้คุณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เหลือคือ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมียอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไป เดือนแรกบริษัทจะเพิ่มเงินให้คุณอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไป ได้ในปี หกแปด บริษัท จะให้เงินเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน บาท รวมรายได้ของคุณ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท บวกด้วย สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บวกด้วย หนึ่งหมื่น บวกด้วย สองหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น สามร้อย บาท นั่นเอง การเริ่มต้นธุรกิจ คุณ ตัวคุณไม่สามารถที่สมัคร กับบริษัทโดยตรงต้องสมัครผ่านผู้แนะนำ ผู้แนะนำก็มีแพลตินัมอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นยอดที่คุณ จำหน่ายสินค้าก็จะผ่านผู้แนะนำผ่านแพลตินัม คุณจะต้อง สมัครผ่านระบบนี้เมื่อคุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มียอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณ จะขึ้นตรงกับบริษัท จะไม่ผ่านผู้แนะนำ ยอดจะไม่ผ่านผู้แนะนำ แบบนี้ ก็คือหมายถึงคุณตัดขาดจากผู้แนะนำ ด้วยยอด ที่เป็น สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไป สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเป็นแพลตินัม เมื่อมียอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบ หก เดือน คุณจะรับการแต่งตั้งเป็นแพลตินัม ก็คือ หนึ่ง เป็นผู้นำกลุ่มของคุณเอง สอง ก็คือได้รับการประกาศเกียรติคุณจากบริษัท สาม ได้รับการเชิญไปสัมมนาทั้งในและต่างประเทศฟรี มีรายได้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลาน รับเงิน หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มรดกจากการสร้างสายงาน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือสร้างเข็มเงินนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น คุณ แนะนำ มา ห้า คน ห้า กลุ่ม ปรากฏว่าใน ห้า กลุ่มนั้นมี สี่ คนที่ตัดขาดไปจากคุณ มียอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาจะตัดขาดจากคุณ เมื่อตัดขาดจากคุณบริษัทจะนำยอดที่ตัดขาดไปนั้นของคนเหล่านั้นมาคูณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนำนำเงินแล้วนำเงินมาให้คุณนะครับ เงินจากบริษัทนะครับ อืม เป็นเงินที่บริษัทให้มานะฮะ โดยการคูณยอดตรงนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คูณ หกเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาท คุณมี สี่ สาย เพราะฉะนั้นที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องคูณด้วย สี่ เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ บาท คูณด้วย สี่ สาย เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงิน หกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นมรดกตกทอด โอนให้กับทายาทได้ด้วย เป็นลักษณะที่ว่าเป็น passive income ไม่ต้องทำงานก็มีรายได้ แซงกันได้ทั้งรายได้และตำแหน่ง เมื่อ คุณ สมัครผ่านผู้แนะนำ นะครับแบบนี้ นะฮะเสร็จแล้ววันดีคืนดี ตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็เป็นแพลตินัมตัดขาดจากผู้แนะนำ และคุณไปสร้างสาย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหกสายงาน นะครับตัวคุณเองก็จะดำรงตำแหน่งเป็นเพชร นะฮะส่วน ผู้แนะนำจะเป็นมรกต นะมีสามสายงานคุณมีหกสายงานคุณมากกว่าคุณแซงทั้งตำแหน่งและรายได้ ผู้แนะนำเป็นมรกตจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ส่วนคุณเป็นเพชรจะมีรายได้ สามแสน บาทต่อเดือน มาก่อนมาหลังหวังกินหัวคิวไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณมาทีหลังคุณสมัครต่อผู้แนะนำแล้วก็สมัครผ่านกอไก่ นะฮะ รูปแบบของการสมัครก็จะเป็นแบบนี้เมื่อคุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะตัดขาดจากผู้แนะนำ นะครับคุณเป็นผู้แนะนำนะครับคุณคุณคุณตัดขาดจากผู้แนะนำนะฮะ ซึ่งยอดไม่สามารถนำไปรวมกับผู้แนะนำได้นะครับคุณไปขึ้นตรงกับบริษัทนะ คุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ผู้แนะนำและกอไก่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะผู้แนะนำมียอด หนึ่งพัน บาทคูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยสิบ บาท ส่วนกอไก่มียอด ศูนย์ บาทคูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์ บาท คุณมียอด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท เห็นไหมครับว่าคุณมาทีหลัง คนที่มาก่อนก็ไม่สามารถเอาผลประโยชน์อะไรจากคุณได้เลย งานที่เรากำลังพันนี้ งานที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้เป็นงานที่เรียกว่า เป็น passive income เป็นอย่างไรนั้นดู ดูตามรูปแบบ ตามดูตามรูปนี้ นะครับการที่จะเป็น passive income นะครับ โดยปกติคนเราทำงานบวกตัวเรา ก็จะได้เงิน นะครับ แต่ถ้า วันใดวันหนึ่งไม่มีตัวเรา งานมีอยู่แต่ว่าตัวเราไม่มีแล้วเงินก็จะขาดหายไป นะ อ่า แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณแบ่งเวลามาสร้างระบบสร้างเครือข่าย นะครับ อ่าคุณมีเครือข่าย คุณก็จะได้เงิน นะตัวคุณเองก็ยังอยู่นะครับก็จะได้เงินจากการทำงานแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัวคุณไม่อยู่แล้วแต่ว่าระบบคุณยังอยู่ เงินก็ยังได้อยู่เนื่องจากว่ามีระบบมาทำงานแทนคุณลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น passive income passive income ก็คือหยุดทำก็ยังมีรายได้ครับแผนที่เราคุยกันนั้นก็คือแผนที่นำมาสู่ passive income นี่แหละครับ วันใดที่คุณป่วย รายได้คุณไม่ป่วย ถ้าคุณมีเครือข่ายที่เราคุยกันจบไปเมื่อครู่นี้ เพราะฉะนั้นเครือข่ายจึงเหมือนเป็นตัวแทนที่ทำให้สร้างรายได้ให้กับคุณตลอดไปครับ